เอาบัดทีนี้ก็มาเบิ่งกันว่า ซุมหมู่ข้าสิเฮ็ดอิหยังแหน่ เอาบัดทีนี้ วันนี้อภินันทนาการจากพี่ยา สาขาก๋วยเตี๋ยวจากอิปสวิตมาเองเลย มื้อนี้ยกหม้อก๋วยเตี๋ยวมาฮอดป่าเด้อค่ะเด้อบ่ได้เฮ็ดก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันก่อนคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ
มาเข้ามาถ่ายรูปน้ำกันเนี่ย
สลอง
สาวพิกุลก็มามื้อนี้เห็นบ่นี่
สลอง สลองคริสต์มาส
เอา
มาที่แม่ป้ามาถ่ายรูปอยู่นี่ มายืน มายืนยืนยืนข้างหลัง
เอายืนแบบใด
ตั้งกันเลยสิ
ยืนแบบนี้แหละมา
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เอา
เอาสูเอาหยุดเท่านี้ก่อนนะ โอ้ยว่าสิถ่ายอิหยังก็ต้องอัน อันนั้นอันนี้ เอาว่ากันไป เอา
อ่าถ่ายรูป
เอามากินกาแฟกันมาซนกาแฟกันหน่อยมะไหนเอา
เอาเอาเจ็ดนาทีแล้วเจ็ด
ป้าแก้วกาแฟ
โอ้แก้วกาแฟอันหนึ่งสอง
นาทีแล้ว
Cheers นี่กาแฟฮ้อนๆกินกันเข้าไป
Thank you
มามาเชียวมาทางหลังแม่ที่หน้าแม่ อันนี้
เอามา
เราไล่ใดไล่นี่บอกมันจังเห็น
โอ้ย สู
อืม
อะหนึ่งสองสาม
โฮดอนเอาไล่นี่ไล่นี่จ้ะโอ้ยหนอ
เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อขบวนการ
เอามึง เยี่ยม โอเค
เอ้ยสสิได้อัน นั่น
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน เดี๋ยวขอวิดีโอจากอันเนี่ย
เอาวิดีโอ
อย่าเอากาแฟมากาแฟมา
คือบ่วางไว้พุ่นวิดีโอ
เราถือวิดีโอก่อนตั้งก่อนนะ
มาทางพี่
เจ็ดวินาที
มาเชียบมาเชียบมาเอามาไกลๆกัน มาเด้อพี่น้องจ๋ามากินกาแฟอยู่ในป่ามีแม่ป้ายา แล้วก็แม่ทีน่าแล้วก็สาวพิกุลนะคะ มากินกาแฟกันพี่น้องจ๋า
มา มาสดร้อนๆกันนะคะ ก่อนสิกินก๋วยเตี๋ยว
อืมดูแก้วกาแฟกันนะฮะก๋วยเตี๋ยวก็มีอยู่ในป่าอยู่ดงเด้อพี่น้องเด้อ
ฉีดรวยรวย
ของแม่ป่ามันไทยแล้ววันนั้น
ถ่ายตลอดแล้วเด้
จ้ะ
เอ้ยระเบิงระเบิงระเบิงบัดที่นี่อะตามนั้นล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือเป็นป่าที่ที่นามาประจำนะคะเด้อป่าเห็ดป่าเห็ดแล้วก็ป่าอันนั้นอันนี้น้ำล่ะค่ะมื้อนี้มา เก็บเห็ด มากินข้าวถือว่ามากินก๋วยเตี๋ยวก่อนคริสต์มาสเด้อเอามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่า มีอะไรอยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ก็แม่นของแม่ยายาเด้อค่ะ เด้อแก๊สเพิ่นก็พู้นน่ะหุบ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 ขึ้นมาเลย
สุดยอดของแม่ค้า
คือจังฝนหรือน้ำค้าง
มันเป็นอันพดๆตัว
เก็บ จะมีโอลิเวอร์คนนั้นน่ะ
เออเป็นพดพดเป็นมิสแหมระเบิงบัดที่นี่โอ้ ลูกชิ้นก็ทำเอง ทุกอย่างทำเองหมดเลยบัดนี้สิเอาอัน อันนี้มาให้เบิ่งมาที่นี่กระเทียมเจียวว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดมา
เครื่องปรุงเอาเครื่องปรุง
เอาแม่ป้าเอาแก้วมาลูกหนูเทน้ำซ่าให้
เอา ว่า มีฮอดน้ำส้มน้ำซอยบัดที่นี่โอ
เครื่องปรุง
ใส่แก้วเจ้ามานะ
้ พอ
บ่บ่บ่ดื่มน้ำชา
อื
Thank you ขอบคุณค่ะ
ม
ใช้แอปเปิลดอก
เราบ่ดื่มน้ำชาเราดื่มน้ำอัน
เบียร์
อันนั้นน่ะแหม
น้ำเงี้ยวอูด
น้ำแช่เฟียงแหม
เออ
เออ
น้ำเงี้ยวอุด
เอานี่ อันนี้ก็คือสิแม่นอันประจำตัวเลานี่แหละอันนี้
อันนี้ของพวกเจ้า อันนี้ของประจำตัวแม่ป้า
อันนี้ เรามีของประจำตัวเราเดะ
เอ้า ฝนแม่สู
ของใครของมันซั้นเดะ
ป๊าดสุดยอดแล้วสุดยอดสุดยอด
บัดนี้เบิ่งเครื่องปรุงเด้อค่ะเด้อเครื่องปรุง เอาทิพรสเจ้าเก่าผงนัว น้ำส้มน้ำซอยมีเบิดค่ะ เอาใส่เข้าไป นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะเมืองนอกเมืองนาอยากกินหยังก็เฮ็ดเอาเฮ็ดบ่เป็นก็ให้พี่น้องป้องปายให้หมู่ให้พวกเฮ็ดให้กิน
สั่งเดลิเวอรี่ปากซอยบ่ได้ว่าติ
เออบ่มีอันแก็บมีเกิบเด้อค่ะเด้อมีแต่เกิบเข้าป่าเออ นี่เห็นไหมนี่หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ ฉันขอถ่ายรูปก่อนนะหม้อก๋วยเตี๋ยวนะป๊าดเริ่มฟดแล้วเด้แม่ใหญ่ยา เจ้า
ได้กินแล้วติ
เบิ่งสำพอเพิ่นบ่ให้เอาถ้วยมาล่ะ เพิ่นมีถ้วยใหญ่กว่าของฉันอีก
แล้วก็
เบิ่งถ้วยก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเด้อพู้นน่ะ เส้นเล็กป๊าดเส้นแหม
ว้าวสุดยอด
โอ้ โอ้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 มาคักแท้ล่ะ
ว้าวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวขอบคุณเจ้าภาพ
พี่กุลเจ้า
บุญหลายสายยาว
เออ
เงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็ง
สา ธุ
สา
แรงนะคะ
ฝ่าวรับเอา
ธุค่ะ
เออร่ำรวยเงินทอง
อะ
มั่งมีสีสุข
เอาสินั่งแล้วเด้อบัดทีนี้
อืมมากินข้าวปลาเนาะค่ะอันนี้อ่ะแม่ปายาเพิ่นเฮ็ดมาสู่กินนี่เตรียมมาเรียบร้อยเครื่องอหย่างแบบนี้เนาะค่ะ
นั่งนั่ง
แม่ปายานี่เราก็เฮ็ดของจำหน่ายอยู่ในประเทศอังกฤษเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นแหนมหมู ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ
อันอิหยังอีกเกาะ
อะ อิหยังอีกแล้ว
แหนมคุกกันแหม
เออแหนมคุกเขาเจ้าก็เฮ็ดขายพี่น้องจ้าผู้ใดที่อยู่อังกฤษอยากกินก็
เออ กินมาตั้งแต่สมัยลูกเลาน้อยๆเดี๋ยวนี้ลูกเลาเป็นบ่าวเบิดแล้ว
มาสั่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ปายาคนนี้จ้านี่
ก็ ก็ยังบ่รวยอีก
เออ
ไทย
ก็
เราอย่างนั้นเด้อจ้าเพจเรานี่ไทยคิดเช่น
สำพอ
อืม
แม่นบ่
สำพอซุมเฮาพากันจนนั่นล่ะเฮาซื้อมาตั้งแต่ตะปางก่อนพู้นสำพอบ่รวยจักเทื่อญ้อนซื้ออันแหนมเลานี่ล่ะ เออเอาเอาซะให้มันหล่อนๆซะเอาไป เอาเอาช้อนยายอ่อนใส่ไปอ่าอันนี้สิถ่ายไปให้ไทบ้านหนองไอ้นาหนองโทมเบิ่งดอกเด้อนี่ นี่ ว่าแล้วก็อันนี้ซะให้มันเรียบร้อย
เบิ่งพี่น้องถ้วยก๋วยเตี๋ยวมากินอยู่ป่าอยู่ดง
อืม
คักบ่ว่าติ
สิเอาอันนี้ใส่ก่อนเด้อก่อนสิเอาน้ำใส่นี่
คักบ่
อือ
พู้นน่ะเบิ่ง
กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
เบิ่ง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 ดูค่ะดูดูสิมีอะไร มีฮอดน้ำส้มติ
มี
ก็สิมีเหมือนแล้วแหละ
มีบักนาวก็มีเด้ถ้าเจ้าถ้าบ่กินอันนั้นน่ะ
อื ม
เพราะว่าเอื้อยว่าเจ้า
เอา
เจ้าบ่บางเที่ยเจ้าบ่กินน้ำส้มเอื้อยเห็นเจ้า แม่นบ่
ซ้อมจ้ะคือซ้อมดีแท้
ซ้อมจะสังเกตอะเอ้า
ซ้อมเบิ่งอยู่
บ่ไก
อืม
เด้อ
บ่กินนำกันนี่ล่ะประหยัดไว้เจ้าไปตำบักหุ่ง
อื
อือ
มันเหี่ยวหมดแล้ว
เหี่ยวเบิดแล้วว่าติ
เบิ่งกระเทียมเจียวก็มีเด้อจ้านี่ทำเองหอมด้วย
เออ
ว่าแต่อยู่เมืองไทยพู้นแหล้ว
เอา
กำลังกำลังนั่นกำลังเดือด
เดือดปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มปั๊มบุ้มอะ
กำลังเดือดให้มันเดือดก่อน เพราะว่าอันนี้มันเย็น
จ้ะ
แม่น
แม่น
เอาเอาใส่เป็นผักเลยเด้อ
จ้ะเอาอันนี้ผู้ละอัน
มาเด้อผู้บ่าวทางใด ผู้บ่าวผู้เฒ่ากินข้าว
เอาแม่ใหญ่เบิดแล้วบัดทีนี้
แสงกิ้ว
เบิดพอดีกระดาษนี่พริกป่นนี่เผ็ดบ่น้อพริกป่นนี่เนาะ
อยาก
ใส่เข้าไปไว้ก่อนเลย
ซิมเบิ่งก่อน
เอา
เสร็จแล้ว
เอาน้ำตาลใส่ไป
เห็นกล้องบ่ได้เดะพี่น้อง เห็นกล้องนี่ต้องแบบยิ้มใส่เลย
เอาน้ำตาลจ้ะที่รัก
จ้ะเอา ปรุงเลยบ่
เอากระปรุงไว้ก่อนน้ำใส่มาก็โคเลโคเลโลดล่ะเนาะ
เอาจั่งซั้น
มันจะมีหมูอยู่อันตอนหมูอยู่ข้างล่าง
เอามีตอนหมูด้วยว่าซั่นเอาน่า
อัน
เอาเดี๋ยว
สะอ่อนหลาย
สิบ่ถือคนละสิบหน่วยพุ่นเลยเนี่ย ลูกชิ้นเนี่ย
เอา ก็บ่จำเป็นต้องกินเบิดดอก
โอ้ยกินเบิดบ่เอาบ่บ่บ่เอาเมียบ้านเด้
เตี้ยก็สิ
อืมให้สดให้มันเบิด
มาสิ ป๊าดติโถ
เอาแบบจุกๆก็ยังว่าเนาะ
คือคักแท้วะคักแท้ค่ะ
บุญหลายสายยาว
สาธุเด้อ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้หมาน ขอให้เอ่ย อืม
อันนี้สิไปติดกาวใหม่ก่อนนะจิมมี่โอลิเวอร์จะโดนแล้ว แต่สมัยเป็น
จิมมี่โอลิเวอร์ติ
ดังหุ่น อืม
สิได้ซื้อไว้อยู่ดอกเพราะว่าอยู่บ้านน่ะ ไฟดับดู๋หลาย
โอ้ ใช้อันนั้นเนาะ บ้านหนูใช้แก๊ส
จ้ะ ไฟดับดีดี เห็นบ่มื้อนั้นเก็บบักพริกก็ได้เผากันว่าซั้นควันกุบก็บ่ได้เรื่อง
เออ บ่กินอีกว่าติ
สิได้ซื้อไว้มันบ่ได้แพงเดะล่ะยี่สิบกว่าปอนด์
แม่น ตอนนั้นหนูซื้อหลายปีที่
อืม
อือ
แล้วน่ะ หนูซื้อสิบห้าปอนด์
หั้นล่ะ แต่กี้ก็มีบ่ได้ใช้ก็เลยเอาไปขายคา boot sale เอ้า ใส่เข้าไป
หนูท่าน้ำมันก่อน
จ้ะ
คันมันมีฝาปิดอะ เอา เอาถ้วยหนูไปวางเทิงเทิงบ่ มันสิได้เดือดไวไว
บ่ได้เอานั่นมา
อือวางบ่ได้ดอกมัน
เอา
เนาะมันเลอะอันนี้แล้วเนาะ
ก็ อันนี้มันเลอะแล้วจุ่มปั๊บ
อืมเดี๋ยวข้าวเดียว
อืม เบิ่งรอลุ้นกันนะคะเด้อฉันสิหยอดน้ำปลาก่อนเด้อเพราะว่าฉัน เจ้าเอามาให้บ่ทันได้ใส่อยู่เดะ
เจ้
น้ำปลาเจ้าย้านเบิดย้านมันเบิด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาจังเห็นนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวยามกินแล้วจั่งค่อยมาว่ากันเด้อบัดทีนี้เท่านี้ก่อน อ๋อ โอ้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 คักหลายคักหลายล้อลุนกัน มาเด้อค่ะเด้อฝนก็ตกกะลิ้นบัดนี้สิได้น้ำก๋วยเตี๋ยวเพิ่มได้บัดนะ
บ่ต้องให้หนูหลายดอก
มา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 กินน้ำกัน
อย่ามาบอกเลย
อย่าบ่
แม่ค้าคนนี้นี่ต้องตามใจแม่ค้าเธอบ่สั่งบ่ได้ดอก
เบิ่งพี่น้อง
เธอก็ต้องเข้าใจว่าแม่ค้า
อย่ามาบอกหลาย
อืมเขามีสูตรของเขาพู้นน่ะก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นทำมาเอง
ขอบคุณค่ะ
พิเศษ
ป๊าดพู้นน่ะเบิ่งพี่น้อง
อืม
เพิ่นเฮ็ดมาสู่กิน ลูกชิ้นเต็มถ้วยเลย
สดโกกๆเลย เอาเอามาอีกแหละ
ถ่ายรูปนะ
หมูค่ะ หมู
ถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปแหน่ว่าซั้น
ถ่ายรูปแนบดิถ่ายฮอตวิดีโอพุ่นแล้ว อืมเอาเสียวกล่องเจ้าถ่าย
ฝนก็คือจั่งมัน อืม เป็นแนวนี้
มองได้บุล่ะ เป็นกล่องก็ได้ แกลเลอรี่
โอ้ย
แกลดาอืมบ่รู้ว่าหม้องใด
อยู่แล้วต้องกิน
หิวแล้วว่าติ
อืม
น้ำปลาก็ขวดตารักว่าซั้น
อยู่หม้องใดบุภาพเจ้า หาบ่พ้อ
น้ำปลา อ้าวฝนมัน
คนบ่รู้จัก
หน้าหลุมอีหลีเดะนี่
โอ้ยกินก็
อืมกินก่อน
ตามหวนเถอะ
โอเคอะ
กินกินนะกินกินปรุงก่อนปรุงก่อน
มาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
บ่กล้าปรุงให้
ใส่เต็มที่เด้อบ่ต้องอันนั้นเด้อ
อืม
เครื่องปรุงมาแบบ
อืม
สุดยอดเด้อมักพริกเด้อ
อื้อฮือ
ปรุงให้มันคือบ้านเฮาเด้อ
อ้าว
ลูกเอาแล้ว
เจ้าน่ะกินเผ็ดบ่
ขอบคุณ
บ่เผ็ด กินแล้วเดะ ใส่แล้วเดะ ใส่ก่อนหมู่แล้วเดะ โอ้
อุ้ยสิบ่เค็มซะเด้อ
อื้อฮือ โอ้โฮ
คักบ่ว่าติ
อืม
ลูกชิ้น เน้นๆลูกชิ้น
อื้อฮือ
พิเศษลูกชิ้นค่ะ
คักบ่ไป
ป๊าดสุดยอดเลย
งานนี้ร้านใดก็อายเด้อค่ะเด้อ ลูกชิ้นบอกว่าบ่เอาหลายก็บ่ได้เดะ มันเป็นสูตรเพิ่น
เออ
อืม มันต้องเต็มถ้วย มา
หือคักบ่พี่น้อง
อืม
เอาเอาคือเดือดบัดนี้ปิดเลยเนาะพอนเอาดอก
อืม
พอนพอน
โอ้ๆๆ
แซ่บบ่
อืมอะฝนลิ้น
โฮมก็มีอยู่เด้ในรถ
อมแบบใด
โฮมแห่งบ่กว้าง
ฝนลิ้น ฝนลิ้นพี่น้องค่ะ
กินข้าวตากฝนคักบ่
อืม
แซ่บ
อืมแซ่บคัก
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
สิฟ้าวกินก่อนย้านได้น้ำก๋วยเตี๋ยวเพิ่ม
มีเด้อน่ะ
จากนี่แหม
จากฟ้า
กินไปกินไปว่ามันสดใกล้สิเบิดแล้วเอ้าถ้วยคืออั่นมีแต่น้ำหลายขึ้นแท้บัดสิว่า อืม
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 เดี๋ยวรอบหน้ามาหนูถ้าเราได้มาพ้อกันอีกหนูสิเฮ็ดเมี่ยงปลามาดอกหนูมีปลาในช่องฟรีซอยู่
รอบหน้าที่หน้าสิเฮ็ดขนมจีนเด้อ ขนมเส้นเด้อ
แซ่บแซ่บ
คันบ้านเฮ็ดเมี่ยงปลานี่หนูเอาปลามาเฮ็ดน้ำจิ้มมาเด้อหนูสิเอาปลาเอาผักมาคันเราได้พ้อกันอีก
อืม
ให้แม่ปะยาเฮ็ดแต่น้ำจิ้มมา
ตำนัวๆบัดติ
จ้ะสิย่างปลามา
อื้อฮือ
สุดยอดเด้อเนาะแซ่บเด้อเนาะ
แซ่บแหล้วเนาะอืม
ซอสพิเศษต้องพิเศษอืมเอาฮอดผงชูรสมา
เอาฮอดผงนัวมา อืม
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 เมียกูเอ้ยแซ่บคัก
แม่นแซ่บ
เว้าอย่างอื่นบ่ได้นอกจาก อื้อ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
มีตอนอยู่เด้สิได้ปิดไฟ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ได้ปิดแก๊ส
อ้าร้อน
สิได้ปิดแก๊สฮัลโหลฮัลโหล
อืมร้อน
ฮ้อนหรือเผ็ด
ร้อนร้อนร้อน
ฮ้อนฮิตฮ้อนอันนี้ติ
ร้อนอันนั้นแหมร้อนอันนี้แหม ลองกินไปแหม มันออกมาจากน้ำร้อนใหม่ๆ
เดี๋ยวปิดก่อน
อาอืม อืม
อืม
อื้อฮือ
คักบ่คักบ่
เว้าคำอื่นบ่ได้นอกจากว่า อื้อหือ
อือหือคักบ่คักบ่เอามันมีน้ำซุปอีกได้เอาน้ำซุปบ่
หาอิหยัง
อ่านหาเนี่ยปิด อันนี้
อยากเอาหยังหนูสิไปเอาให้
เนาะปิดอิหยังเกาะ
นี่ สิหาแนวปิดแก๊สซั่นดอก
เอากล่องมันนั่นเด้กล่องเอามันมาค้างไว้
เอามาคุมไว้แหน่
มันสิไหม้บ่ล่ะมันร้อนบ่
ไหม้มันบ่ไหม้ดอกแก๊สเบิดล่ะ
อืม
โอ๊ยเดี๋ยวก่อน
โอ้มันอุ่นๆอยู่
มันร้อนอยู่มันสิบุบเดะอืม
มีแล้ว มีแล้ว มีแล้วมีแนวแล้วมีแนวแล้ว
เอาผ้านั่นแหละ
อืม เอาโอเค ถ้าว่า อั่น ยาม summer หรือหยังเกาะต้องเป็นตำบักหุ่งล่ะติ
จ้ะเมื่อกี้พวกเราก็มานี่เนาะเก็บเห็ด เก็บเห็ดเห็ดมากินคือกัน
อืม
พากันห่อข้าวมาแล้วก็ซุมกัน สมัยแต่กี้
แม่นหลายคักติ
เห็ดก็หลาย
เห็ดฮอดบ่พอ อั่น กะตาฮอดบ่พอเห็ดปีนั้น
อืม เนาะ
เห็ดหลายคัก หาบออกหาบออก มันเป็นนำลางปี ปีหลายปีน้อยเด้อเห็ดอะ
ทางนี้ยังบ่มี
แต่กี้ย่างเลาะคาป่าก็ได้เต็มกะตาล่ะ
เนาะน้ำหมู่นี่ขึ้นไปแม่นเบิดเฮ็ด
แม่นอืม
ป๊าดปีนี้เราย่างว่าซั้น
อืม
บ่มี
มีแต่ย่าง
บ่มีหลายปีแล้ว
นำหม้องโล่งๆน่ะ ขุดเอาเนาะปีนั้น โอ๊ยแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อให้บุญหลายสายยาว ฝนมันลิ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ต้องปิดกล้องเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะอา say bye bye สาวๆป๊าดติโถสวัสดีค่ะ